เออผู้ใหญ่มาผ่านจากผู้ใหญ่ที่เขา
ไปอ่ะ
โอ้ยไอออกแล้วอ่านออกแล้ว
ไอ้
ปาดปลาตายไผลงไปเอาไผ
อย่าเพอย่าเพ
ไผลงไปเอาปลาไผ
คนละครั้งคนละครั้ง
ผู้บ้านแหบ่ได้
เอาวัวเอาวัว
โอ้ยปลาอยู่มันคือบ่หนีปลาของมานะปลาซิวปลาซิวมีแต่ผู้งมบ่ได้
เอาดีๆนะไอ้จับดีๆนะ
โอ้ยปลาบูอีกแล้ว
บูตัวน้อยพวกคอนมันอยู่อย่างไรซะตรงใหญ่
เอาไปปีงโลดแบ๊กลงไปคูบซอยกันนะเออ
นี่อย่าสิโดดถือแกถือแกตีตีลงแห้งก่อนโดนนะ
โอ้ยเอาตีนแหซูบลงกินโต
ได้บ้าน
บนตีนคนในตีนแหอีหยังคือตีนแหสิวะอีกแล้ว
นี่สิโดดเด้อสิออกจับบ่ได้แหมันทีบ่สูบมันแดงเด้อ
หัวหัวกับมือข่อยอีกอ่ะอีเบื่อเลยไม่ทันได้เตะ
โอ้ยเฮ็ดออกอีกบ่จะดอก
เอามาเอามาจานเอามาโอ้โหเอาไปหมดเอามา
ยับลงไปอีกยับลงไปอีกโอ้ยอย่าแพ้นะโอ้โอ้ยตายแล้วเสือคู่กับเปียกเลย
นี่นะว่านี่นะ
ยับขึ้นมาอีกยับมาอีก
โอ้ไม่รักกันเลย
ขึ้นหนักใช่ไหมมันเต็มแยงเหรอบอกโอ้โอ้
ไม่ได้กินว่าพี่ปลาเว้นดูดขึ้นจ้ะ
นี่ดิบ่
ไป
มีเรื่องคุยเรื่องป่าไปพูดแล้ว ห้องด้วยมีสัน
โอ้มันก็บ่ได้หนาวหรอกลงมาอะไรก็ได้
เออ เย็นสิเนาะ
มีแต่พวกอ่อนแหละหนาว
ถ้าปวดน้ำโคก
ขึ้นรถบ่
อยู่ละ
โอ้คือหนักแถบบัดสิขึ้นเลย โอ้
โอ้พี่ตัวหนึ่งมาห้าพี่
มาฟังนี่
บอกว่าถูกบ่
น้ำ
มันยังมันรบของเฮาอีกใช่
ใช่
พี่ ป้าเปลี่ยนบ่
เก่า รู้สึกใจดิ
ใช่ พวกมันใหญ่พวกมันว่าง โอ้ย เดี๋ยววาดไปโอ้ จะไปนะจะไปเจ๊จะไปเด้อ
เดี๋ยว
จะไปเจ๊ไม่ฟ้าเด้อ
นะ โอ้โอ้โอ้ อย่าแพ้
โอ้ เดี๋ยวเราไปวัดก่อนไม่มือ
ไอ้ว่า
ได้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 
ได้กี่ต้ม หวนเบิร์ดหรือบ่ป่า
เดี๋ยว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 จ้าเดี๋ยวมาจ้าเดี๋ยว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 มาอ่ะ
อันเฮสองดังได้ด้วย
เดี๋ยวมึง
ได้เอาไหมไอ้
โอ้ยแกเขาขาดเบิดแล้วเขาเองไปเห็นเลย
โอ้ยออกคือก่อนเถอะ
วานจนบ่ได้
เพราะฉะนั้นก็เขาเทคนิคมัน
โอ้ยเดี๋ยวกูจอยตัวอยู่แล้ว
โอ้ยพอตัวเขาเอ้ยจะได้ขี่รังไหวป่ะน่ะ
แห่งนี้แต่จอยน้องจอย
น่าเว้นบ่
โอ้
โอ้ย
โอ้ยมันเดือดหรอ ป่าอยู่นอก โอ้ปลาซิว
มันบ่น่าสิไหวเนาะ
พี่แท้ใช่ไหม
โอ้ยออกจีลุ
บ่มีหรอกเหรอ
เอา
มันขี้ต้มกับบ่มี
บ้านไหม
โอ้ย
บ้านไป
อ๋อ พ่อคืออะไรปะ
บ้านกับพ่อ
เอาไอ้ครับ
อ่า
แล้วมันบ่มีกับบอกกันมางอกแล้วไอ้
เออ
บ้านไม่เนาะ
โอ้ย ตัวใหญ่กูโตัวนี้หัน ตัวท้องเถื่อว่า
ใหญ่หมูป่าใหญ่
บ่อยู่
ใหญ่โอ้ย
ว่าจะจังวะ
เอาไปจี
คือเสียดายแต่เนาะว่าเนาะ
ว่าเราจะสี่แล้ว
โอ้ยบ่อยู่นำกันไฟ
ว่าแตกยอดเยอะเลย
ไฟว่ากูปวดมันอยู่นี่
เอาแม่แม่
ไฟ โอ้ย
ปลาบัวแมน กูว่าแต่ประคออุตสาห์เหยียบมันแห้งให้มันอยู่
เอาบ่
ขย้อนดอกมันบ่ไปเนาะใหญ่เป็นปลาบู
มันดีดอยู่แต่มันดีดมาแห้งนะ
โอ้ยนี่มันจะเป็นอะ แม่ง
บอกกูดิ